กรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ โรงแรมเทวราช จังหวัดน่าน วันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ โรงแรมเทวราช จังหวัดน่าน การประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในทิศทางการขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ภายใต้แนวคิด สานงานเดิม เติมงานใหม่ เสริมพลังเครือข่าย สกร. ต้องเป็นที่พึ่งทุกครัวเรือน โดยมี ดร.เกศทิพย์ ศุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานการประชุม ได้กล่าวชื่นชมความทุ่มเทของบุคลากรในทุกระดับ พร้อมเน้นย้ำแนวทางการทำงานภายใต้ค่านิยม ทำงานด้วยคุณค่าของผลงาน เพื่อให้สังคมเห็นว่า สกร. คือ องค์กรแห่งความจริงใจและพึ่งพาได้
ว่าคำว่าข้อจำกัดเนี่ย มันจำกัดด้วยเวลา ตัวที่เราต้องอาศัยโอกาส เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน
และย้ำเจตนารมณ์สำคัญว่า กรมส่งเสริมการเรียนรู้ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกครัวเรือน โดยยึดหลักความเป็นธรรม การครองตน และการครองใจผู้ร่วมงานเป็นหัวใจของการบริหาร และได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทธนทัศน์ กังรุมบุตร รองผู้กำกับกลุ่มงานสนับสนุนทางไซเบอร์ กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี บรรยายพิเศษเรื่อง การป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ให้แก่ผู้บริหารและบุคลากรของกรม หลังจากนั้น ดร.เกศทิพย์ ศุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มอบเกียรติบัตรแก่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดจำนวน 29 แห่ง ที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศถึง 44.36 คะแนน ซึ่งนับเป็นการยกย่องและสร้างขวัญกำลังใจแก่หน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่น พร้อมเป็นแรงผลักดันให้ทุกจังหวัดมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของประชาชน ให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน